สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ลูกค้าอยากให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้
ทรงอะไรก็ได้ให้มันดูดีอะไรอย่างงี้ค่ะ
ดูดีสวยเอาทุยไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้น ตัดชั้นที่3ยกชั้นที่2ขึ้นตัด ชั้นที่1หวีไปตัดพอดีคิ้วอ่ะ ไม่ต้องสั้นมาก พับหูไปข้างหลังแล้วก็ตัดขึ้นไปเลยนะ ประมาณนี้ ยกขึ้น90องศาชั้นที่3ชั้นที่2ตัด ชั้นที่1ก็ตัด พับหูไปข้างหน้า ตัดออก ก้มหัวลงนิดนึงยกขึ้น90องศานะ ชั้นที่3ชั้นที่2และก็ชั้นที่1ผมย้อนเยอะ ตัดทิ้งเลยด้านล่าง ค่อย ยกแล้วก็ไล่ขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นเลย90องศา แล้วก็ไล่โอเวอร์ซิทคมขั้นขึ้นไป เราจะบังคับให้ทุยมันอยู่กลางใบหูเนี่ย ข้างล่างก็ตัด ประมาณนี้ ยกชั้นที่3ขึ้น90องศา ชั้นที่2ก็ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น สไลด์ขึ้น ตัดออก หวีลงมา0องศาแล้วสไลด์ freehand ลงไป มันตัดให้มันโค้ง เราจะตัดให้เป็นรูปตัววีก็ได้นะข้างหลังอะ แต่ก็ดูหน้าตาลูกค้าด้วย ดูบุคลิกเขาด้วยว่าเขา ชอบซิ่งไหม ชอบวัยรุ่นไหมบุคลิกอย่างนี้บุคลิกผู้ใหญ่
อืม
ใช่ไหมนิ่งๆ
อืม
ไม่เอาซิ่ง
อืม
ดูจากการพูดก็พูดน้อย
อืมอืม
ต่อยหนักหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็พูดน้อยเป็นบางเวลาบางเวลาก็พูดเยอะ
บางพูดเพราะว่าเวลาพูดเยอะแล้วแต่อารมณ์
อืม
แล้วแต่เรื่อง
ใช่
<laughs> ธรรมดา แล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด พับหูมาข้างหน้า แล้วก็ตัด ตัด หลังจรตัดออกหน้าใบหูเนี่ย หรือเขาเรียกว่าหลังจรหน้าจร เรียกให้ถูก มันจะได้จำเข้าสมองไง ชั้นที่4ก็ยกขึ้น ชั้นที่5ก็ยกขึ้น หรือลงมาข้างหน้าเนี่ย 0 องศาแล้วก็ตัดพอดีคิ้วพอ ตัดพอดีคิ้ว แล้วก็ ยกขึ้น90 องศาตัดกลับไปเลย ตัดให้หมด อย่าให้เหลือพอย สไลด์ ทีนี้เราก็ยกขึ้นเลย ตัดเชื่อมเลย ระหว่างฐานทรงชั้นที่1ยกขึ้น ทุยกลางทุยกลางท่องไว้ ตัดแค่กลางใบหู ความทุย สูงมากก็ไม่ดีมันหนาว ตัด พอย ยกขึ้นแล้วก็ตัด มา90 องศาเลยยกไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ตรงนี้ผมมันบาง ตรงขวัญเนี่ย ไล่ขึ้นไป ตัดไล่ layer ไปกลีบส้ม ไล่ขึ้นไป2จังหวะแล้ว3จังหวะ จังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3นะ ตัด ความยาวประมาณ3 นิ้วครึ่งนะ ถ้า3 นิ้วมันจะสั้นไป เราเผื่อให้มันเลย เผื่อให้มันทุย อีกสัก ครึ่งนิ้ว ยก มาเชื่อม ความทุยกลางใบหู หรือลงมาตัดต่อ ลงมาตัด ยกขึ้นตัด บนใบหูก็ให้มันชนหูพอดีอะ ท้ายทอยมันหนาใช่ไหมตรงเนี้ย เอาฟันปลามาสับรัวขึ้นไปเลย1 2 3 4 5เน้นไปปลาย เน้นไปปลายแค่3ชั้นชั้นที่1 2 3ก็พอนะ สับให้บาง สับให้บางตรงนี้ มันหนา หนาเกินไป คือต้องให้มัน balance ข้างหน้าข้างหลังด้วย ด้านข้างด้วยเนี่ย ตอนหนามากก็ไม่สวย รก มันดูแล้วมันไม่ลื่นตา ภาษาช่างเรียกว่ามันไม่พิ้ว ใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่คอแห้งแล้วน้ำไหม
นิดนึง
นั่งนานแล้ว2 ชั่วโมงแล้วไหม <laughs> สับให้บางหลังใบหูเนี่ย บนใบหูสับชั้นที่1ชั้นที่2 หวีมาข้างหลังหวีมา หวีมาดูความทุย โอเค ท้ายทอยนี้ก็สับเป็นบาง นะตรงนี้หนาจอนชั้นที่หนึ่งหนาสับออก 10% ชั้นที่สองก็ 10% ทับหู สับไปบาง แล้วก็ ขนอ่อน ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เอาหวีดันขึ้นแล้วไถทิ้งผมย้อนข้างหลังนะ ตรงนี้มันรก ต้องไถ ต้องไถ เอาหวีดันขึ้นไถ ไถ ตัด มา เอาหวีดันขึ้นแล้วไถออก พวกขนอ่อนหน้าใบหูใต้ใบหูหลังใบหูเนี่ยไถทิ้ง ให้ลูกค้าด้วย ก็ผมข้างหน้าอยู่เนี่ยที่ยังตัดไม่หมดแล้วก็ตัดซะ ตัดให้พอดีคิ้วพอ ถ้าลูกค้า แบบว่าสั้นได้แล้วก็อาจจะขยับขึ้นมาบนคิ้วสักเซนนึงก็ได้นะ แต่ช่างใหญ่มองว่า พอดีคิ้วเหมาะสมกับใบหน้าลูกค้านะ เนื่องจากลูกค้าหน้ากลมนะครับหน้าใหญ่เนื้อเยอะ แสดงถึงคนที่มีทรัพย์เยอะ รวยอ่ะ <laughs> แอบดูจอนะ ดูจอซ้ายขวาเท่ากันก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ ตัดให้สองข้างเหมือนกันนะคล้ายกัน อาจจะไม่ต้องถึง100ก็ได้สัก 99% ก็ได้นะให้มันใกล้เคียงที่สุด ให้มันดูกลืนๆนะข้างหน้าก็จะสไลด์ นิดนึง เนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้ว เนี่ยจุดด้านหลังอะข้างๆจุดที่มันมีความ หนาเยอะแล้วก็ซับซ้อนอะตรงเนี้ย ยกขึ้นเลยนะครับแถวที่หนึ่ง เนี่ยผมลูกค้าบางก็ตัดตรงเลยนะครับความยาวกี่นิ้วความยาวประมาณ4นิ้วนะ ผมบางก็ตัดตรง แถวที่หนึ่งแถวที่สองยกขึ้น ตัดตรง4นิ้วท่องไว้4นิ้ว แถวที่สามนะ แถวที่สาม4 นิ้ว4 นิ้ว แถวที่สี่ก็4 นิ้ว4 นิ้วนะ4 นิ้ว โอเคไหม4 นิ้ว ทีนี้เราก็มาเช็คแนวขวาง เมื่อกี้ตัดแนวนอนใช่ไหมเช็คมา แถวที่สองเช็ค ทำไมต้องตัดตรงครับผมตรงนี้บางไง เราต้องจำเป็นต้องตัดตรงนะ ผมหนาแล้วก็ตัดซิกแซกเราก็พิจารณาเอา เราจะตัดให้มันสวยอ่ะให้มันหนา ตัดยังไง ผมบางถ้าเราไปตัดซิกแซกผมก็ยิ่งบาง ถ้าผมบางเราตัดตรงอ่ะมันจะทำให้ผมอะไรดูหนาขึ้นนิดนึง โกยๆมาหลังบ้านนะ เราก็ตัดกลับ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ไหม แถวที่ห้า แถวที่หก หมดแล้วห้ามลงเทคนิคอะไรทั้งสิ้นห้ามสไลด์บางอะไรทั้งสิ้นเลยเอาไว้หนาๆให้มากที่สุด นี่ว่าคนนี้คุณแม่เขาใส่โฟมได้ไหมใส่ตะเกียบได้ไหม
ได้
จะได้ยกโคนเฉยๆขึ้นมานะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาแบบสระผมเสร็จแล้วเอาผ้าขนหนูซับๆเขย่าเขย่า มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มีรากไส้ แล้วก็ผมมันไม่บานแล้วไม่บินแล้วนะครับเนื่องจากมันเข้าทรงแล้ว ข้างๆแล้วนี่คือก่อนใดนะแม่นะ
อืม
แต่งนะ ตัดให้หมด เส้นเดียวก็อย่าให้เหลือ ลูก layer เห็นไหมของปลายผมมันวิ่งมาด้านหลัง ข้างบนถ้ามันสูงไปแล้วก็กดลง นะ ทรงนี้ก็ เซต ไดเซตให้ดู ว่ามันสามารถเซตได้หลายรูปแบบ แต่เซตที่มันเป็น standard ก็เซตแบบนี้ จะได้รู้ ว่า ถ้าตัดออกมาแล้ว เซตออกมาแล้ว มันจะเข้าทรงแบบนี้ บางจุดถ้ามันผมมันน้อยอาจจะต้องยีช่วย กดสูงมากลูกค้าก็ไม่ชอบ หลับตาหลับตาไป เดี๋ยวจะตัดผมกันช่างใหญ่ครับสำรองจองคิวมาได้นะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 นะ Line @KASEM อ่านว่าเกษม จองคิวออนไลน์ก็ได้ Facebook Fanpage กำเนิดซาลอน Line แอดก็ได้ จะโทรศัพท์มาก็ได้ ได้หมด ด้านหลังครับ เห็นความทุยไหม ถึงเกาะเกร็ดไหม
อืม
หรือว่าเลยไปวัดสวนแก้วแล้ว
น่าจะเลยไปเนาะอืม
เลยแล้วแหละ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้นะ
อืม
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน
จ้ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย